สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Infinity Nikki อีกเช่นเคยนะทุกคนและสำหรับวันนี้นะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับทุกคน นั่นก็คือมาเปิดตู้ไข่สุดโชคดีกันนั่นเองนะ <laughs> สำหรับตู้ไข่ตู้นี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นตู้ใหม่เนาะที่เข้ามานะครับในอิซาแลนด์นั่นเองนะครับสำหรับสถานที่นะครับ ถ้าใครอยากมาเปิดเนี่ย ก็จะอยู่ตรงบริเวณเกาะเปลือกหอยนั่นเองนะทุกคนให้วาร์ปมาที่เสาวาร์ปสมาคมซาดิสชั่วคราวอิซาแลนด์ได้เลยนะครับสำหรับตู้กดไข่ก็จะอยู่ในบริเวณนี้เนาะพอเรามาถึงแล้วนะทุกคนนี่เลยหน้าตาตู้กดไข่ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะทุกคน ก็ไปดูที่รายละเอียดได้เลยนะครับผมสำหรับรายละเอียดนะครับผมก็จะมีชุดห้าดาวนะครับ แล้วก็ชุดสี่ดาว แล้วก็ชุดสามดาวนั่นเองสำหรับชุดสามดาวนะครับ ทุกคนก็จะเป็นรางวัลไม่จำกัดนั่นเองเนาะก็คือยังไงก็ได้อยู่แล้วทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนจะเอาชุดห้าดาวเนาะแล้วก็สำหรับเอ่อ rate ในการออกนะครับทุกคนสำหรับชุดห้าดาวเนี่ย rate ออกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะทุกคนโอ้โหโคตรน้อยน้อยมากนะครับทุกคน แล้วก็โอกาสพื้นฐานสำหรับสี่ดาวนะทุกคนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสามดาวจะออกเยอะที่สุดก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยนั่นเองนะทุกคนสำหรับชุดห้าดาวนะทุกคนก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณหกชิ้นนะทุกคนก็อยากจะบอกว่าสวยมากเลยนะทุกคนแต่ละชุดนะครับ โดยเฉพาะชุดนี้นะ อันนี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ย เทรนที่หลากหลายเนี่ยโหชุดแบบเอาไปย้อมสีหรือทำอะไรได้อีกต่างๆนานาเลยนะ แล้วก็มีพวกแท็กที่แบบว่าเราไม่ค่อยมีด้วย เช่นแท็กทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะครับผม แล้วก็ชุดนี้ด้วย ชุดแรกเลยนะครับ ชื่อว่าว่าผีเสื้อ ชุดนี้ก็เป็นได้แท็กแปลกตา แล้วก็ยูนิฟอร์มด้วยอะไรแบบเนี้ยทุกคน แล้วก็ชุดสีดาวก็ใช้ได้อยู่นะ ก็สวยอยู่ผมชอบรองเท้านี้นะครับ อันเนี้ยคือแบบรองเท้าแบบชาวร็อกไง ชาวพังอะไรอย่างเงี้ย เออ น่าไปใช้มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับของดีๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง ชิ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้กี่ชิ้นนะครับ ด้วยบิงที่ผมมีทั้งหมดอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ <laughs> นี่ผมแบบเตรียมมาเพื่อการนี้เลยนะทุกคนแบบว่ามันต้องได้สิอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับครั้งแรกนะครับ เขาบอกว่าฟรีนะ เดี๋ยวเราลองดูกันสิเราจะได้ของดีหรือเปล่าสำหรับหนึ่งชิ้นแรก ถ้าเราออกนี่ร้องเลยนะ <laughs> ไป อันนี้ก็เป็นของปกตินะครับทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยหมุนตู้ไข่ตู้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสแลนด์หรือว่าวิดฟิลเนี่ย ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันออกกันไม่ได้ง่ายๆนะครับสำหรับของในนี้เนาะ <laughs> นะครับทุกคนสำหรับหนึ่งจุ่มนะทุกคนก็จะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ถ้าเกิดสิบจุ่มเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองแสน นั่นเองนะทุกคนก็มาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะทุกคนไปเราเปิดทีละสิบจุ่มอยู่แล้วนะทุกคน ไปครับผม สองแสน แรก let's go เราจะใช้สูตรเดิมนะทุกคน นั่นก็คือการ skip เลย โอ้โห เฮ้ย ใจคอนี่จะไม่ได้เลยใช่ไหม อันนี้เป็นพวกของสามดาว อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีคูณสองเลยนะ ถ้าเกิดว่าของซ้ำนะครับ เราข้ามทั้งหมดแล้วกันนะ อันนี้น่าจะได้แบบของสามดาวหมดเลยนะทุกคน คือแบบไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้นนะครับ ดวงล้วนๆทุกคน ผมบอกเลย ไอ้ตู้เนี้ย <laughs> นี่ก็น่าจะสามดาวหมด อยู่แล้วนะ ของพวกนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับ ที่เราได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ สี่ดาวยังไม่ออกนะทุกคน ตอนนี้หมดไปสี่แสนละ ลุย ชึบ โอ้โห เฮ้ย เองก็เกลือเกินเปล่า เออ โอ้โห <laughs> เกลือจริง ลุยกันต่อทุกคน ผมจะแบบสกิปไปรัวๆเลยนะครับ เฮ้ย มาแล้ว นี่สี่ดาว อันนี้สี่ดาวนะครับ นี่เลย สี่ดาวแรกนะครับ เป็นกระเป๋าลายผีเสื้อนะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ เฮ้ย ได้สอง ได้สี่ดาวสองอันเลย บ้าบอ ของโคตรดี แต่แบบขอห้าดาวได้ไหม เฮ้ย สี่ดาวอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ได้สี่ดาวบ่อยอยู่นะเนี่ย หรือว่าตู้นี้จะเกลือน้อยกว่า ตู้ที่วิดฟิลนะ <laughs> ผมไม่เชื่ออะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> แหม ไอ้ตู้แบบนี้นี่ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้ผมหมดไปประมาณหนึ่งล้านแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีเศษมันจะมีเศษอยู่ประมาณสักสี่แสนนะ ตอนนี้หมดไปล้านสี่ละ ยังเงียบอยู่นะครับผม ห้าดาวไม่คิดจะมาให้เลยนะครับผมเฮ้ย มาแล้ว โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ หลังจากกดหมดเกือบสองล้าน <laughs> ห้าดาวแรกมาแล้วทุกคน สายลมแสงแดดนะครับ มาหนึ่งชิ้นนะครับทุกคน ตอนนี้ผมหมดไปประมาณสองล้านนะ สองล้านสี่ประมาณนี้ สองล้านสี่ ก็ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เรทนี้สองล้าน มันใช้เรทนี้ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันสุ่มนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นดวงผมแล้วกันนะ ถ้างั้นเราก็ไปกันต่อเลยครับผม เฮ้ย มาแล้ว ห้าดาวอีกหนึ่งชิ้นมาแล้วทุกคน อุ้ยเสื้อแดง อันนี้สวย อันนี้สวยจริง เหมือนแบบนักร้องเพลงร็อกอีกแล้ว <laughs> คำประกาศสีชมพูนะครับผม สวยสวยสวย ได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เราได้หนึ่งชิ้นตอนที่สิบแปดล้านใช่ไหม ตอนนี้ได้อีกทีนึงตอนที่เหลือเงินอยู่ที่สิบหกล้านนะครับ ก็ถือว่าได้เร็วกว่าเมื่อกี้นะ เออ ถือว่าได้เร็วกว่า ไปครับผม ลุยกันต่อ เฮ้ย โอ้โห ทุกคน มาอีกหนึ่งชิ้นแล้ว เฮ้ย โอ้โห ชุดนี้ด้วย โอ้โห ชุดที่อยากได้เลย เทรนที่หลากหลายนะทุกคน ชุดห้าดาวนะครับ โอ้โห very good แต่ว่าทุกคน ผมได้ห้าดาวชิ้นที่สาม ตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ สิบสองล้านสี่แสนนะทุกคน ก็ถือว่าหนักมากทุกคน โคตรเกลือเลย เกลือจริง <laughs> เกลือแบบสุดเลยอ่ะ คุกเข่าเลยนะครับผม ก็เราหมดไปเยอะมากแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้จะมาครึ่งทางแล้วนะครับ สี่ดาวเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่เนาะ เราจะไปโฟกัสที่ห้าดาวเลยเนาะ ส่วนห้าดาวเนี่ยได้สามชิ้นเนาะ ก็มีห้าดาวทั้งหมดอยู่หกชิ้น ตอนนี้เราได้มาสามแล้ว เหลืออีกสามชิ้นเท่านั้น เราต้องทำไม่ได้ทุกคน ถ้างั้นเราก็ไปลุยกันต่อครับผม let's go เฮ้ย มาแล้วทุกคนอีกหนึ่งชิ้น โอ้โห วาดผีเสื้อชุดห้าดาวอุ้ยมีแต่ชุดที่ผมแบบอยากได้มากๆเลยทุกทั้งนั้นเลยนะทุกคน ก็สำหรับชุดนี้นะครับผมมาตอนที่สิบล้านแรกเลยนะครับผมแบบครึ่งครึ่งหลังเลยทุกคน ตอนที่เหลือสิบล้านอะแล้วก็เนี่ยเพิ่งใช้ไปเก้าล้านแปดแสนเห็นปะคือแบบเพิ่งใช้สิบล้านเมื่อกี้ไปเลยนะครับเออเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าเราได้ชุดอะไรบ้างแล้วนะ ตอนนี้ชุดสี่ดาวเราได้ครบแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ชุดห้าดาวเราเหลืออีกแค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับทุกคน มาดูกันว่าอีกสองชิ้นนี้นะครับ ในงบเก้าล้านแปดเนี่ย ผมจะได้ไหมนะครับทุกคน ถ้างั้นไปลุยกันต่อเลยครับผม ไป เราต้องอย่าหยุดยั้ง เฮ้ย มาแล้วอีกหนึ่งชิ้น หุยถือว่าชุดนี้มาเร็วมากนะทุกคน ความฝันหอมหวานนะครับ อันนี้เป็นแท็กโรแมนติกแล้วก็ชนบทด้วยนะ ได้มาแล้วอีกหนึ่งชิ้นทุกคนโอ้โห ชิ้นสุดท้าย อันนี้ได้มาตอนที่เหลืออยู่ที่เจ็ดล้านหกนะทุกคน เมื่อกี้มันเก้าล้านแปดใช่ไหม นี่เจ็ดล้านหกก็ถือว่าได้เร็วอยู่นะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเหลืออีกแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ผมจะเหลือเงินเท่าไหร่นะครับผม แล้วเราจะได้ล้านที่เท่าไหร่นะ <laughs> โอเค ถ้างั้นไปลุยกันต่อเลยครับผมในชิ้นสุดท้ายนะครับ อ้าว ทุกคน โอ้โห เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเป็นที่ดวงจริงอะ คือ อาทิตย์ตกดินที่ยังคงอยู่นะ โอ้โห ชุดสวยอะเนี่ย โอเค เจ็ดล้านสอง เมื่อกี้เจ็ดล้านหก เจ็ดล้านหกใช่ไหม เจ็ดล้านสี่ เจ็ดล้านสอง ผมเปิดอีกประมาณยี่สิบโลได้เลย ได้แล้วทุกคน ได้ครบแล้ว อือหือ ครบถ้วนขบวนความ น่าจะสูญเสีย บลิงไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดว่าอันนี้มันเจ็ดล้านสองใช่ปะถ้าอันเก่ามัน ยี่สิบล้านสี่แสนก็ ประมาณ ขอคิดก่อนนะ ประมาณสิบสามล้าน สิบสามล้านสองแสน อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ผมเสียไปทั้งหมด สิบสามล้านสองแสน น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ครบแล้วทุกคน โอ้โห ถือว่าไม่เกลือนะ ผมสำหรับผม ผมคิดว่าผมไม่เกลือนะ ผมคิดว่าหมด ยี่สิบ ล้านเนี่ย ผมอาจจะได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ไอ้ตู้นี้อาจจะเป็นมิดกว่ามิดฟิลนะ เออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่าทุกคนว่าแบบว่าชุดที่เราได้มาเนี่ย จะน่ารักแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องตั้งค่าก่อนปะ ต้องตั้งค่าเป็นล่าสุดก่อนนี่ โอเค ดูชุดนิดนึง อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้เป็นชุดเดทนะครับ นี่เลย ชุดก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมรีเซ็ตชุดแป๊บ ชึบ โอเค นี่ อันนี้ชุดห้าดาวชุดที่หนึ่งนะครับผม ก็จะออกเป็นแนวแบบแท็กชนบทด้วยนะ ก็ออกเป็นแนวแบบ ชิลๆนะทุกคน แต่งแบบคลีนๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แล้วก็ชุดที่สองนะครับผม นี่เลย อันนี้ก็เป็นแนวแบบ อยู่บ้านอะ เออ <laughs> เป็นแนวอยู่บ้าน แต่ผมก็ชอบนะ แล้วก็ชุดที่สาม นี่ ชุดนี้อย่างเท่ทุกคนดูดิ ชุดนี้อย่างเท่เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่สามนะ แล้วก็มันจะมีชุดตรงนี้อีกนี่ อันนี้เป็นเสื้อนอกนะครับ เสื้อคลุมนอก คือเอามา combo กับชุดนี้เลยมั้ง เท่าที่ดูนะครับ นี่เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดก็เป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะมา combo กับชุดอื่น นี่ น่าจะ combo ชุดนี้ได้ เนี่ย น่าจะมา combo ชุดนี้แหละ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีชุดตรงนี้ ถ้าจะไม่ผิดนี่ไง นี่ชุดหนึ่ง ขอดูนิดนึง นี่ อ๋อ อาจจะมา combo ชุดนี้ก็ได้นะ เนี่ย เอามาคุมไหล่ทีนึง เอามาปิดส่วนข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับหกชิ้นนะครับผม แล้วก็จะมีชิ้นอื่นๆอีกนะ แต่ว่าน่าจะเป็น เฮ้ย อันนี้ชุดอะไรอ่ะ นี่กระโปรง เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ อย่างนี้ เออ นี้ก็เข้าอยู่นะ อันนี้เป็นชุดเติมนะครับ กางเกงเติมนะ แล้วก็นี่มีถุงเท้าสามดาว เอาจริงๆพวกของสามดาวหรืออะไรพวกเนี้ย เราไม่ได้เอาไปแบบพวก battle อยู่แล้ว แต่ว่าเรามาตกแต่งแบบแต่งตัวให้กับน้องนิกกี้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าโอเคนะทุกคนเนี่ยก็พวกเนี้ย ยิ่งเรามีตัวเลือกเยอะมันยิ่งดีอยู่แล้วเนาะ อันนี้รองเท้านี่ไงรองเท้า นี่รองรองเท้าชาวร็อก ดูดิ อย่างเท่อะถ้ารองเท้ามาเยอะเลยนะครับ นี่ รองเท้าก็เยอะอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นโบนะ เฮ้ย อันนี้โบสวยนะ อันนี้สวยเลยติดสองข้าง ส่วนมากจะติดข้างเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะติดข้างหลัง นี่ นี่มีหมวกด้วย เฮ้ย หมวกสวยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาหมวกอันนี้ใช่ปะอันนี้ได้หมวกหลายใบอยู่เนี่ย ได้หูด้วยดูดิ อย่างน่ารักเลย สมมุตินะ ถ้าเกิดแต่งตัว แล้วก็เอาเสื้อมาคลุม อย่างงี้ป่ะ นี่ อันนี้แค่แบบแต่งแบบเล่นๆนะเนี่ย ดูดิ เนี่ย น่ารักมาก ชุดมันเฟี้ยวมากเลยทุกคนดู ชาวล็อกจะจัดนะครับผม <laughs> ชาวล็อกจะจัด นี่มีตุ้มหูด้วยนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของทั้งหมดที่เราได้มานะครับ ประมาณนี้นะ ข้อมือ ข้อมือไม่น่ามี อ่ะ มีปลอกมือนะครับ ถุงมือ เออ ปลอกมืออะไรวะ มีแว่นด้วยเหรอ โห นี่แต่งไปแต่งมานี่ครบเซ็ตสวยเลยนะเนี่ย เอาจริง เออ ได้อีกแนวนึงเลยนะครับ ได้เป่าด้วยนี่ได้เป่า เป่าผีเสื้อ แล้วก็เป่าเล็ก แล้วก็มีอะไรอีกปะ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน นี่เลี้ยงมังกรด้วยเลย โอเค ทุกคนแต่งออกมาดีๆเนี่ย ผมว่าสวยมากนะ ใครชอบแต่งสีย้อมสีอะไรพวกเนี้ย ก็เพิ่มสีสันให้กับชุดนี้ได้อีกเยอะมากเลย เพราะว่าเท่าที่ดูชุดนี้เหมือนจะย้อมสีได้ด้วยนะ ใช่ปะโอ้ยย้อมไม่ได้ว่ะทุกคน แต่ย้อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ผมว่าสีสวยแล้วนะครับ แค่หาชุดให้แมทกับเสื้อนอกอะไรแบบเนี้ยก็โอเคแล้วนะ โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีมานี้นะทุกคนสำหรับการเปิดตู้ไข่ในทวีปอิสแลนด์นั่นเองนะทุกคนก็ถือว่าสำหรับสำหรับผมเนี่ยผมว่าไม่เกลือเพราะว่าไอ้ตู้มิดฟิลด์เนี่ยมันเกลือมากกว่านี้เยอะเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากมาเปิดตู้นี้ผมขอแนะนำว่าขอให้คุณเล่นคอนเทนต์ให้จบให้หมดก่อนอะไรเงี้ยให้คุณไปผ่านปิงตรงนู้นให้หมดก่อนนะครับจนคุณไม่มีอะไรทำแล้วคุณค่อยมาเปิดไอ้ตู้ไข่พวกนี้นะเพราะว่าไอ้ตู้พวกนี้มันผลาญเงินมากสำหรับผมเนี่ยผมเสียไปสิบสามล้านเนี่ยดูแล้วเหมือนจะไม่เยอะนะครับทุกคนแต่บางคนอาจจะเสีย ยี่สิบสามสิบ เลยก็ได้เพราะว่ามันมันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนั่นเองเนาะโอเคก็ทุกคนยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ